วัดอยู่ครับ อุ้ยนี่ไง เจอสาย วัดนะครับเบาๆมันดูดลงไปเบาๆอ่ะอุ้ย ไอ้สวยด้วย ได้เหยื่อขึ้นแล้วเตรียม เดี๋ยวดูหมายหลอดท้องนากันครับช่วงนี้ฝนตก เดี๋ยวก่อนจะไปหมายเมื่อเช้าเดี๋ยวขอแวะหลอดตรงนี้ก่อน ตรงนี้มีช่องน้ำไหลนะครับ อยู่ไหนเนี่ย ช่องน้ำไหลแบบนี้มีตัวแน่นอนครับตรงนี้เดี๋ยวลองดูครับ หาที่ตั้งกล้องก่อน มาต่อช่วงเย็นกันครับ เดี๋ยวจะไปหมายเดิมตรง เมื่อเช้าที่ผมไปได้ตอนเช้าได้ไป3 แต้ม เดี๋ยวเราดูตอนเย็นครับว่าจะได้ไหม แต่ขอลองได้หลอดตรงแถวนี้ก่อนครับ ตรงนี้เป็นช่องน้ำไหลครับ น่าโดนมากเลย มันเป็นช่องน้ำไหลตรงนี้ น้ำไหลเข้าหลอดเล็กๆมีน้ำไหล น่าจะมีปลามารอดักกัดลูกปลาอยู่แถวนี้นะ กัดแล้วกัดเบาๆครับ โดนแล้วครับเฮ้ย โดนแล้วครับกัดเบาๆมันดูดลงไปเบาๆอ่ะอุ้ย ไอ้สวยด้วย โอ้ย ไอ้สวยด้วยครับ มันกัดดูดเข้าไปเบาๆครับนี่ใช้สวยเลยครับนี่อุ้ย ผมบอกแล้วครับ มันกัดดูดไปเบาๆครับเนี่ย ใสสวยครับ เฉียบ โอ้ย ว่าแล้วมันต้องมี ตรงนั้นเจอหมายแจ๋วอีกแล้วหมายเดิม แต่ตอนนี้น้ำมันขึ้นครับ เนี่ย น่าจะตกง่ายกว่าเดิมไหม ไม่ได้มาประมาณ2 อาทิตย์ครับ ใช้เหยื่อตัวเล็กครับวันนี้ ใช้เหยื่อยางตัวเล็ก ลองดู ไอเนี้ยมีตัวแน่นอน มันกำลังจ้องอยู่แน่เลยว่ะ เชื่อผมไหม อุ๊ยนั่นไง ส่งสาย วัดครับ อุ๊ยนั่นไง ส่งสาย วัดครับ วัดเต็มเหนียววัดเต็มเหนียวผมบอกแล้วมันกำลังจ้องอยู่ สวยด้วยนี่ โอ้ เป็นไงครับ เต็มคำเลย ผมบอกแล้วว่ามันกำลังจ้องอยู่โอเคครับ เฉียบ มันเป็นหมายเดิมที่ผมเคยมาตอนนั้นน้ำมันน้อยครับตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้วครับแล้วก็ สภาพอย่างที่เห็นครับนี่ โอ้โหโอเค เอาปลาเก็บ แจ๋ว ตรงนี้ครับที่อาเขาแนะนำมา มีช่องน้ำไหลด้วยนะตรงนั้นเนาะ
เนี่ยช่องเนี้ยปลาเยอะ
เดี๋ยวลองดู เสียดายหญ้าเยอะตรงนู้นอ่ะ
เป็นหญ้านี้มันโผล่ไม่ขึ้นหรอกแล้วเป็นหญ้าไฟด้วย
โอ้ ที่ท่าไหนวะเนี่ย
น่ะขึ้นเลยนะ
โอ้ย ติดกิ่งไม้จะพูดแล้ว
เอาเอ็งตีได้ข้างเดียวเหรอ
อะไรนะครับอุ้ย
นะบอกแล้วนะ
โอ้โห
ลงไม่หน่อยที่ถอดรองเท้าแล้วลงไม่หน่อย
เดี๋ยว แม่ไม่ทันตั้งหลักเลยมันอยู่ใกล้เกิน
เมื่อกี้มันตามแล้ว
แม่ ไม่ให้ตั้งหลักเลยอะ เจ้าเหยื่อขึ้นอยู่แล้วเชียวเมื่อกี้นี่ อุ้ย นี่ไง นี่ไงโอ้
ตามเลยจ้า
ยโดดบิน
โอ้โห
อุ้ย อุ้ย บินเลย มากัดอยู่ตรงตีน แม่มารอเลยครับ ตัวนี้ กัดผมอยู่สองสามที แหม สวยเอาทำหาอุ้ย
อย่า
เอาทำหา เนี่ยมันวัดแล้วหลุดเพราะเหยื่อผมไม่ค่อยดี ไหนดิเอาใหม่ดิ มันเป็นร่องสวยมากครับ น้ำมันท่วมขึ้นมา แต่หญ้าเยอะหน่อยเดี๋ยวลองดูตรงนี้กว่า ว่าร่องนี้ไม่รอดต้องมีตัวแล้ววะ เอา ใช้เหยื่อหมานครับ เหยื่อหมานตัวนี้ มันไม่ค่อยคมอ่ะแต่ว่าจะลองใช้ ตัวเบ็ดหมดสภาพแล้ว ลองดูครับ กัดแล้วครับ กัดแล้ว วัดดูครับโอ้โห ต้องอย่างนี้ดิ เหยื่อหมานจริงๆด้วยเห็นไหม ผมบอกแล้วเหยื่อหมาน ไม้เดียวเองนะมั้งเมื่อกี้นี่ โอเคครับ เฉียบ ได้ครับตัวเล็ก <laughs> นู่นอาเขายังอยู่เลยตรงนั้น มันเป็น น้ำท่วมขึ้นมาครับ แล้วก็มี หญ้าเป็นร่องอยู่แบบนี้ มีเป็นร่องน้ำแบบนี้แล้วก็มีหญ้าเน่านิดๆหน่อยๆเรียบร้อยครับ ก็มีไซส์สวยๆได้ตรงหลอดครับเมื่อกี้นี่ แล้วตรงนี้มันได้อีกตัวเล็กๆตัวหนึ่งเป็น5ตัวครับ โอเคครับวันนี้บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ